สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เจเจพากินพาเที่ยวพามากินบุฟเฟ่ต์อยู่จันทบุรีครับ บุฟเฟ่ต์ทะเลครับ คนละ 1,600 ครับ นี่ครับ กินได้ไม่อั้น เบิ่งปูครับ อันนี้ปูตัวเมียครับ อันนี้ปูตัวผู้ ดูครับ นี่ ถ้าเราไม่อิ่มเราสั่งได้นะครับ นี่ เพิ่นเอามาให้ห้าตัวแรกก่อน แล้วก็มีกุ้งครับพี่น้อง มีกุ้ง อันนี้กุ้งทะเล กุ้งขาว อันนี้กุ้งนี่ก็ อันนี้กุ้งเสือครับ กุ้งลายเสือ แล้วก็มี นี่ครับ อันนี้หอยนางรม แม่เอาไอ้นั่นให้หน่อย
กุ้งแช่น้ำปลา
อันนี้กุ้งแช่น้ำปลาครับ อยู่พาเพลินครับ พาเพลินจันทบุรีครับ พาเพลินคาเฟ่ แล้วก็มี 1,600 มีค่าห้อง แล้วก็กินบุฟเฟ่ต์สามคาบครับ เช้า เที่ยง เย็น แล้วก็มีน้ำเก๊กฮวยด้วย <laughs> บุฟเฟ่ต์เหมือนกันครับ
เก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวยก็บุฟเฟ่ต์นะครับ อันนี้ก็ปลากะพงทอด พวกน้ำอัดลมก็บุฟเฟ่ต์นะครับ นี่นะครับ นี่ทีมงานมากินครับ นี่ อันนี้คุณหญิงแม่ครับ แม่ อันนี้คุณหญิงแม่ อันนั้นพี่สาวคนที่สี่ครับ เจ้ ตอนนี้เจ้กำลังเครียด อันนี้ภรรยาครับ นะ
บ่อั้น อร่อย อร่อย
กินไม่อั้นครับ เดี๋ยวผมจะดูครับ นี่ ดู ตัวใหญ่ๆ กุ้ง ไอ้ปูสดๆ ครับ แม่กินปูก่อนไหม โอ้โห ดูเนื้อครับ ดูเนื้อครับพี่น้องครับ ดูเนื้อครับ เนื้อปู อ่ะแม่ ดูกล้ามมันเลยครับพี่น้อง ไง นี่ครับ ปูสดๆ ครับ จากจันทบุรี นี่ครับพี่น้อง สดๆ เลยครับ ดีนะ ปูยังไม่ตายพี่น้องเอ้ย ขอน้ำจิ้มหน่อยค่ะ อันนี้มันเย็นละ เยอะ นี่ครับพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ อร่อยอะ
โอ้ แบบว่าผู้ใดก็กินบ่น้องก็น้องนี่สิบอกว่ามันบ่มีนักร้อง ต้มนี่
มีต้มยำอะไร อันนี้ก็กุ้งลายเสือนะครับ
ซุ่มหนึ่งนี่มีตับอยู่
นี่ครับ
ดังว่าเอาตับออกเอาอันนั้นออกกินนี่
อันนี้กุ้งขาวพี่น้องสดๆครับ
ก่อนนะทุกคน
กุ้งแช่น้ำปลาครับเพื่อพี่เพื่อน้องครับพี่น้อง อร่อยไหม ดูนี่ ดูนี่ครับ <laughs>
กินอะไร
คุณนะครับพี่น้อง ยังไง เดี๋ยวอันนี้ให้คุณยิงเนี่ย โอ้โหว่ะ เสียเวลาเคาะปูนี่นะครับ นี่ให้คุณยิงแม่ครับนี่ไงอ่ะแม่ นี่หอยนางรม ใส่พริกเผา จิ้มน้ำจิ้มครับ อร่อยเนาะ กล้ามเล็กๆนี่คือปูตัวเมียนะครับ
มันเกิดต้นอะไร ปูนี่มันเกิดต้นอะไร
เพิ่นเฮ็ด นี่ครับ เนี่ยเด้งๆแต่ว่าเป็นปูตัวเมีย
เอาหยัง แมว
นะ อะไรล่ะ โอ้ มีหมูกรอบด้วยครับ นี่ หนังกรอบอ่ะ แม่
โลด ขาเพีย
เนี่ยปูแซ่บนะ อะไรนะ น่าจะปลากระพง ประมาณนั้น นี่ครับ นี่มั้ง ลุงน้ำปลา ไก่ แซ่บอยู่ มันต้องมีวิธีการแกะเอาเนื้อออก นี่ครับเนื้อปู ยังครับ มันต้องแกะตรงนี้ออกก่อน โอ้ เขาเจ้าเคาะอยู่ โอ้ เคาะผิดทางเห็นบ่ นะ อันนี้คือปูตัวเมียนะครับ ที่มันกล้ามเล็กๆ ถ้าปูตัวไอ้ผู้มันจะกล้ามใหญ่ โอ้ นี่ มีไข่ครับ มีไข่ อ้าว นี่ไข่ปูครับ นี่ เราต้องหาวิธีการแกะปูแล้ว ปูจ๋า เอาอันนี้ไป
บอกว่าเนาะ
นี่ครับ ไข่ปูเน้นๆ พี่ๆ น้องครับ มัน ไข่ปูมัน กินปูมันต้องใช้เวลา หาแกะตรงนี้ออกให้ได้ แม่น
โอ้ พอก่อนครับ ยังกินไม่หมด
เนี่ย ดังมัน
อันนี้กุ้งนี่
แก้วเบียร์ เอาเบียร์จักแก้ววะ เดี๋ยวเอาแซ่บเนี่ย ว่ะ มึงอะ เนื้อปูย่างเนี่ยพี่น้อง นี่ ขนาดขาตัวนี้มันนี่ เบิ่งให้เบิ่ง นี่ครับ เบิ่งเนื้อครับ เบิ่งเนื้อปูแล้วครับนะ เมียจนแบบว่า เอามาอีกแล้ว
เขายังให้กินบ่หมด โอ้ย
เพื่อพี่เพื่อน้องครับ ห้า เนี่ย นอกจากมึงอันนี้ นะ อันเนี้ย 3,700 แต่ว่าอันนี้ปูเนื้อใหญ่เลย
นี่มันแก้วอีหยัง
<laughs> นี่ครับ ปูเนื้อ อ่ะแม่
เขามาขาย เขามาขายข้างนอกแล้ว โดยเฉพาะคนมาขาย